นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการโดยได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงและเข้าห้องทำงานชั้นสี่สักการะพระพุทธรูปประจำห้องก่อนจะพบกับคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานในกำกับที่มาให้การต้อนรับและแสดงความยินดีเผยชื่นชมและเชื่อมั่นในศักยภาพบุคลากรสาธารณสุขและพร้อมสนับสนุนการขับเคลื่อนนโยบายสร้างความเข้มแข็งให้ระบบสาธารณสุขไทยอย่างเต็มที่ทั้งสุขภาพดิจิทัลเศรษฐกิจสุขภาพภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพแรงงานต่างชาติปราบการกระทำผิดกฎหมายด้านสุขภาพพร้อมดูแลขวัญและกำลังใจคนทำงานโดยนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า
ช่วงเวลาที่ดีที่ได้รับใช้ประเทศรับใช้ประชาชนมีการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างหลายๆองค์เป็นสิริมงคลรู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าที่ได้ทำงานร่วมกับอาจารย์หมอแล้วก็ท่านผู้บริหารของกระทรวงในทุกๆท่านที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้วสั้นๆเนี่ยเราก็จะโฟกัสในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นในการเข้ามาดูแลรักษาผู้ป่วยแม้กระทั่งในเรื่องของการ preventive เรื่องของ economy ต่างๆที่เราจะดูเรื่อง wellness เรื่องเศรษฐกิจต่างๆให้สอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกด้วยอีกส่วนหนึ่งที่ลืมไม่ได้แน่นอนก็คือการดูแลหมอพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์บุคลากรทางสาธารณสุขให้มีความเป็นอยู่ที่พร้อมในการออกไปดูแลสุขภาพของประชาชนชาวไทยให้เต็มความสามารถนั่นหมายความถึงการดูแลในเรื่องของการเป็นอยู่การใช้ชีวิตเรื่องใดที่เป็นเรื่องดีเป็นประโยชน์กับประชาชนไม่ใช่แค่เรื่องสามสิบบาทเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องดีๆเนี่ยเดี๋ยวร่วมทำงานกับผู้บริหารทุกท่านแล้วเราเชื่อว่าสิ่งดีๆมีต่อแน่นอนเมื่อมาทำหน้าที่ก็ต้องทำให้เต็มความรู้ความสามารถจะไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานแต่จะมาช่วยทลายอุปสรรคให้กับคุณหมอทุกๆท่านผู้บริหารกระทรวงทุกท่านเพื่อให้ประชาชนไทยเนี่ยมีสุขภาพดี